อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่ะมาดูเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไฟตกนะตอนนี้เหลือหกสิบกว่าโวลต์นะครับเอาเบรกเกอร์ลงแทบไม่ทัน นะครับอยู่ดีๆไฟก็ตก นะ แอล อี ดี ติดนะเพราะว่ามาหกสิบกว่าโวลต์ แอล อี ดี ยังติดแต่นะไฟเครื่องมือเครื่องไม้ ดับหมดเลย พัดลมดูค่าหมุนพัดลม นะครับแต่ จอวงจรปิดยังมีระบบอ่า ยู พี เอส สำรองไฟอยู่คอมด้วย นะครับแต่ไฟทำงาน ตกหมดเลย เกิดอะไรขึ้น อันตรายนะแบบนี้ นะครับ นะ นี่ เดี๋ยวคงต้องเอาลงทั้งบ้านหลังงานนี้ นะ นะครับเดี๋ยวอุปกรณ์พัง นะครับตอนนี้คือต้องเอาลงทั้งบ้านแล้ว นะครับ โอเค สั้นๆนะครับคลิปนี้ให้ดูเฉยๆการไฟฟ้าแก้ไขด่วนเลยนะครับไม่ดับก็ตกนะครับบางวัน ช่วงเย็นๆอย่างดีก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับการไฟฟ้านะใครฟังอยู่ แก้ไขอย่างด่วนเลยนะครับสวัสดีครับ